สวัสดีครับ วันนี้วันศุกร์ที่ ศุกร์หรือเปล่าวะวันนี้วันศุกร์ใช่ไหมวันนี้วันศุกร์วันนี้วันศุกร์ที่ 16 สิงหาคม กันยายนนะฮะโอ้ยงงอะไรไปเนี่ย <laughs> ใช้สมองมากเกินไปนะฮะวันนี้ผมเพิ่งทำไอ้งาน present ที่ผมต้อง present พรุ่งนี้เสร็จนะฮะก็นั่นแหละนั่งทำอยู่ตั้งนานต้องทำประมาณ 6-7 ชั่วโมงอ่ะ นี่ก็ทำเสร็จแล้วนะฮะเมื่อกี้ก็เลย <laughs> มันก็เลยงงๆเลยมันใช้สมองเยอะเกินไปตอนนี้ก็เลยIQ ก็เลยแบบหมดแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> ถอน IQ ไปจากสมองหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยวต้องรอมันเพิ่มมาใหม่ต้องนอนก่อนมันถึงจะโผล่มาใหม่นะฮะ <laughs> ตอนนี้คือแบบ เฮ้ย ไม่อยากจะใช้สมองแล้วตอนนี้ ใช้มากเกินไปตอนนี้ อ่านต้องอ่านในเรื่องนี้อ่านเรื่องอะไรไอชื่อเรื่องอะไรนะHeart of Darkness เขียนโดยโจเซฟคอนแรดนะฮะนั่นแหละ ไอ้เชี่ยโคตรยาวเลยแล้วต้องสรุปเรื่องมาแล้วทำสไลด์อะไรแบบนี้ไง <laughs> นั่งอ่านแล้วก็ต้องสรุปอยู่นั่งทำอะไรถึงนานทำสไลด์อะไรอย่างนี้นะฮะก็นั่นแหละนี่เดี๋ยวพรุ่งนี้ present ประมาณ 5-10 นาทีก็ เดี๋ยวพอ present เสร็จมันก็จบแล้วนะฮะตอนนี้ก็ไม่เหลืองานอะไรแล้วตอนนี้จนกว่าอาทิตย์หน้าจะมีใครสั่งงานอะไรมาเพิ่มอีกตอนนี้ผมว่างแล้วฮะเสาร์อาทิตย์นี้ร้านไม่เปิดเลยผม chill ได้ตามสบายตามใจชอบเลยนะฮะพอผม present เสร็จ นั่นแหละฮะ พรุ่งนี้ก็เป็นวัน present นะฮะผมก็ เอาจริงๆก็รอคอยวันนี้มาเนิ่นนานนะฮะ <laughs> ถ้างานอันนี้เสร็จเมื่อไหร่ผมก็จะได้โล่งใจโล่งตุกสักทีนั่นแหละเพราะช่วงนี้มันหลายอย่างไงแบบตั้งแต่อาทิตย์แล้วอาทิตย์นั้นก็มีส่งมีสอบมีงานมีนั่นมี นู่นมีนี่นั่นแหละฮะนี่ก็เป็นอันสุดท้ายที่ค้างอยู่ก็พอจบแล้วก็จบนะฮะ <laughs> แต่น่า เดี๋ยว ถ้าไงเดี๋ยวผมนอนกันแล้วกันเพราะว่าตอนนี้ผมก็เหนื่อยเหมือนกันแหละมัน แบบการใช้สมองเยอะๆมันก็ทำให้เหนื่อยไปได้คล้ายๆกับแบบการใช้ร่างกายเยอะๆอะไรแบบนี้นะฮะแบบยกของหนักๆเยอะๆมันก็ทำให้เหนื่อยใช่ไหมแต่ว่าแบบอ่านตัวอักษรเยอะๆอ่านเป็นบรรทัดอ่านประมาณ 30-40 หน้าแล้วก็สรุปต้องใช้สมองอะไรแบบนี้มันก็ทำให้เหนื่อยทำให้กูอยากจะนอนเหมือนกันนะฮะ <laughs> นั่นแหละฮะเดี๋ยวผมนอนแล้วครับก็ถ้าไงก็ เอาไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ Yes sir.